ขึ้นไปแล้วก็แบบเห็นกระเป๋าไหมป้าเห็นกระเป๋าไหมป้า
ขอไฟหน่อย
โอ๊ยลืมอ่ะ
ใครก็ได้สองที เออ นั่นแหละเขาได้ไฟแล้ว
เอ้าใครอ่ะไฟใครเมื่อกี้อ่ะ
ยืนฝั่งนี้ไหม
ไม่รู้
นี่ต้องยืนฝั่งนี้
นี่ดูโทรศัพท์อยู่ค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ เลิศว่ะ
พี่สีขออีก
ผมมองมาทางตรงกลางดิอย่าเอาแต่ข้างๆนี่นี่มาข้างหน้านี่
ยังโฟกัสไม่เจอเลยอ่ะ
อ่า
ก็มุดมาข้างหน้านี่
มองไม่เห็นเลยเนาะ
กล้องแม่
เอาเข้ามา
มืดเลยเนาะ
สวยกว่าที่หลังเลย
บอกเขานัดสัก6 โมงอะไรอย่างงี้
แม่7 โมงมาถ่ายใหม่แล้วก็
นี่บอมมมานั่งข้างหน้านี่นี่
เออ เนี่ยเดี๋ยว 7 โมงหนูค่อยเดินกลับมารองเท้า
บอมบอมมาข้างหน้า นี่ข้างหน้า เออ
ไปวิ่งกันไง
ขยับเข้าไปข้างล่างข้างในเลย
ปั่นจักรยาน
เราก็ไปวิ่งกันรอไง
ไป
ปั่นจักรยานรอ
ไปข้างหน้าได้เลย
จักรยานจักรยาน
เดี๋ยวพี่จะปูเสียนอนรอ
น่าจะเอานั้นมาลืม
ไม่ไหวแต่เช้าเนี่ย
เออ นั่นแหละกดเลยเวลามีไฟอ่ะ
ไม่พอกลับไปเอา10 นาทีเองไม่ใช่เหรอ
เออ
รถมีอีกหลายคู่เลยรองเท้า
ดีมากมีคนจองไฟให้นู่นเดี๋ยวพี่ปายพา
พ่อไม่กล้ามา พ่อยังไม่อาบน้ำ
เอาเลยไหม
ไปปั่นจักรยาน
ไอ้ย่าไม่ถอดนี่ไม่กล้าลงเลยนี่
ไม่เปิดเลย
ลงแล้วแต่อยู่ไกลๆใส่ชุดนอนนี่ก็
พ่อใส่ชุดนอนมาปะนี่
ไหนอะไฟอะขอไฟหน่อย
เลย โอ๊ยหน้าหนูเป็นยังไงงี้
นานแล้ว
ถ่ายรูปดีกว่าเอ้ยถ่ายคลิปดีกว่า
มาพี่ถ่ายรูป
Morning everybody. Today yeah
ไปไม่ถูก
เอาไว้
อำอะไรอะ
แล้วก็ไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ่อมอยากกินพอดีเลยอ่อม
Garden Train
สวนรถไฟ วาย
ตรงตัวเป๊ะไม่มีผิดไวยากรณ์
Train Garden ดิ
เอา Train Garden รถไฟพาร์ค
เออมันแปลจากหลังมานะ
รถไฟอ้าวโหรถไฟ park เลยนะ
Train Park
เข้าใจ
Train พะนะ
บอมบอมไปข้างนอก
Train Park
เดินเดินมุดไปข้างนอก
yeah
เออมุดไป
เราทับศัพท์
ไปมุดไปข้างหน้า
I'm shooting เหรอ
Shooting
I'm shooting for Full House series Thai ยังเป๊ะเวอร์นะ
Full House ไทย
ต่างกันเลย
เดี๋ยวจะอัดไปให้เพื่อนดู แต่มืออยู่นี่นะ
พูดถึงภาษาอังกฤษเจ็บใจจริง
ทำได้ไหม
รีบรีบกดดิ
ทำไมอะได้ 7เต็ม5 เหรอ
หนูไม่ได้ตรงอันนั้นไงตรง ที่มันต้องอ่านหนังสือเล่มเล็กนอกเวลาไง
เอาอีกแล้ว
คือมันต้องอ่านไง คือถ้าไม่อ่านคือไม่มีความรู้เข้าหัวเลยคือมันถามว่า
ไม่เขตมาละ
แมรี่ไปอยู่ประเทศอะไรถ้าคนไม่ได้อ่านจะรู้ไหมว่าแมรี่อยู่ประเทศอะไร
อังกฤษ สวีเดน
แล้วก็ถามว่าพ่อกับแม่พ่อแม่แมรี่ตายเพราะอะไรไม่ได้อ่านจะรู้ไหม
โลกอหิวา
หนูไม่ได้อ่านไงหนูก็ไม่รู้ไง หนูไม่รู้ตอบ A หรือ B หรือ C
อ๋อมันเป็นช้อยเหรอ
ก็ยังดีนะที่เป็นช้อย
ก็ยังดีเนาะเออ
แล้วสอบอีกวันไหนอะ
ไม่ใช่ว่าจะช่วยหนูเลยวันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์
เอาหนูก็ใช้
อันนี้ยังไม่เสร็จ
หลับตาจิ้มเอาอะ
Work to
Verb to do
รถคือดาว
เออใช้ verb to เดาใช่
ภาษาอังกฤษใช้
เหมือนจะดีนะ
verb to do
ใช้ verb to เดาถูก
Work to
ไม่เป็นไรหรอกเนน่าจะมีดวงด้านนี้อยู่
โลกไปดีเลยจ้าแล้ว ใจรักอ่ะ
เฮ้ยจะแดดแล้ว
เฮ้ยนานๆทีกล้าให้ถ่ายนะเนี่ย
จ้า
บอกไว้เลยนะ
ใส่แว่นใส่แว่น
ว่าแสดงความเสียใจด้วยที่เห็น ปกติจะไม่เลยนะ
โอ้พ่อเซ็กซี่มาเลย
พ่อขึ้นรถเถอะพ่อใส่อย่างเงี้ย
ไอ้ยา
ไม่พ่อใส่อย่างเงี้ยนอนตลอด
ใครพ่อ
พ่อขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
พ่อพร้อมเลย
ไม่ดี
เดี๋ยวนะ
เดินหนีเลย
เปิดแฟลชดีกว่า
พ่อระวังเกงหลุดนะ
โอเค
สวนรถไฟอันนี้มันใกล้สวนจตุจักรไหม
ใกล้
ทำไมพ่อเข้าทางอ๋อมันเป็นทางเข้าของมันอีกทาง พี่ยังไปที่สวนเลย
เสียงสเวล
เสียงเจ้า
คนเข้ามาทำอ๋อมาวิ่งกันเหรอโอ้ใจรักจังเลย
เขาเปิดตั้งแต่ตี 5
ขับรถยนต์มาวิ่งกัน เขาไม่เดินมาจากบ้าน
ข้างหลังหนูก็มาวิ่งที่นี่ดิ
ใช่ด้วยเนี่ย
เออ
ถือหรือเปล่า
ได้โอโซนด้วย
แม่พ่อออกกำลังกายจริงแล้วน่ะ
10 นาทีเองนะแต่ขากลับนี่เป็น
ใช่
พ่อ
ชั่วโมงเลยแหละ
แม่ดูพ่อนะ
ไปไป
เราไปดู
ออกกำลังกาย
บอก
อ่ะ
ท่าเดียวกับแม่เลยรู้แล้วแม่ได้มาจากใครอย่างเงี้ยทั้งวันอยู่ในห้อง ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเลย
แกว่งแขนไง
แปลกแขวน
เขาบอกขยับเท่ากับออกกำลังกาย
เอ้า
เหรอแถวนี้มันแถวโรงเกลือเลยอะ
อืม
หืม
ไปไปเหรอ
เคยไปเหรอ
หืม
อยู่สระแก้ว
อ่า
อ๋อ
ไปแหมตอนแรกพ่อหลอกว่าแบบ
อารันไง
ของมันอยู่เหมือนอยู่แถวสยามก็ไปสยามอะไรเหรอพ่อ สยามประเทศอะไรล่ะ ไปก็มีแต่อะไรไม่รู้
รองเท้ามือสอง
รถชนกันบ่อยมากเลยอะ รถชนกันอยู่ในจราจรประหลาดนะรถชนจริงจังเลยนะพวกเขาจะให้เช่าจักรยานปั่นกันไง
อืม
จักรยานโดนชนอะ
ไม่อยู่ตรงนี้ได้ไหม
สงสาร
คุยได้ไหม
ไม่ใช่ชมปางเนี่ยอันนี้อะไรนะอันเนี้ย
โอเค
เออาเบน
จ้ายาบิน
นี่เบนนี่เบน
เออาเบน
แล้วศิลปินยังไม่มาเหรอ
จะลืมแล้วเนี่ย
วันนี้ศิลปินมาวิ่ง
ทิศทางนี้ติดบอกได้ไงอ่ะ
เอาเหรอ
ที่สวนค่ะเออาต้องตามมา
นี่ทางงานลูก
ต้องมากันแฟนคลับในสวนด้วยเหรอ
เอามากันอะไรเนี่ย เอามากันเนี่ยกันก็ไม่ไหวหรอก
สายชน
อย่าถ่ายนะคะอย่าถ่ายอย่าถ่าย
อย่าถ่ายหนูค่ะ
อย่าถ่ายดู
ได้
แม่หนูไม่ได้ค่ะ
เห็นหน้าเลย
เดี๋ยวต่อไปนี้ต้องทำให้ทุกคนชินกับหน้าเนี่ยนะ
ใช่
หนูถ่ายหน้าสดลงทุกวันเลยอะ
ชินแล้วหน้าเนี้ยเมื่อกี้ตั้งแต่ในบ้าน
อันนั้นมันผ่านกล้องยังไม่เห็นของจริงไง
ในบ้าน ในบ้านยิ่งกว่านี้นะ
โอ้อันนั้นชัดเลย HD ด้วย พี่ดูช่อง HD
บาดมากอะตื่นมา
คิ้วไม่เขียนนี่เห็นประจำนะ
ตอนตื่นกับตอนนอนอะ
แย่มากอะ
ตอนเขาเช้าอ่ะประจำอ่ะ
ตอนแรกๆก็อายอยู่นะตายแล้ว
หน้าก็ไม่ล้างตอนกินข้าว
ฮะ
ตอนเช้าอะ
ล้างหน้าอยู่นะ
ไม่
ไม่ตอนตื่นไง
ตอนตื่นจากนอนกล้องพ่อเนทชอบตื่นคนแรกกล้องก็
ใช่
แล้วต้อง
จะจับ
กล้องก็ต้องจับอยู่แล้ว
ทับ
จับตื่นคนแรก
ทำไมกล้องต้องซูมขนาดนั้นน่ะ
แล้วแล้วตอนสวดมนต์ก่อนนอน
อ้าว
อุบาท
คิ้ว
เออ
มากอ่ะ
คิ้วไม่มีเลย
โอ้ย
หน้ามันเลย
เพิ่งนึกถึงภาพโอ้ยครีมไงทาครีมหน้ามันแบบ
เออทาแป้ง
ทาแป้งก็ใช่ว่าจะนอนแล้วจะทาแป้งโบ๊ะทำไม
แต่ไม่ต้องกลัว
มันไม่ใช่จิตวิสัยแล้ว
เขารับได้แต่ในบ้านแล้วนะ
มีอยู่วันหนึ่งอ่ะเนทจะไปไหน อาบน้ำเสร็จแล้วจะไปไหว้พระเนี่ยแต่มาเขียนคิ้วก่อนอย่างหากล้องจับ
ตัวไม่สวย
จะนอนแล้วเขียนคิ้วจะ
ไม่เท่าไหร่ตอนที่ว่าแขกรับเชิญมาน่ะ
ตัวไม่สวยไม่เป็นไรหรอก สิว สิวคงไม่ขึ้น
โอ้ พี่โดมมา
เอาผู้ใหม่ก็เขาแก่
ไม่หาเท่าตอนแกะสิวละ ที่พี่ก้องจับอะ
อ๋อถ้าครูปุ้มไม่บอกเนี่ยไม่รู้นะ
ตอนแกะสิวอะ โอ้เขาพูด
ครูปุ้มมาบอกเนี่ยค่อยรู้ว่าแบบ เนี่ยได้เขาจับหน้าหนูเต็มจอเลยตอนหนูบีบสิวเฮ้ยจริงเหรอแล้วคือเหมือนคนทั้งบ้านอะมาจับอะไรตอนหนูบีบสิวอะ ก็ไม่รู้
กล้องเขาแกล้งเลย
กล้องเขาแกล้งไงเขารู้ว่าหนูจะบีบเขาเลยรีบตัดกล้องมาหาเลย
จะทายสิ
เดี๋ยวให้พี่บอลไปด่า
อ่ะแล้วก็จริงเลยเปลี่ยนได้กี่มุมอะไรคนข้างหลังน่ะ นี่มุมนี้บ้างมุมนี้บ้างไปปีนต้นไม้
มันบังไง
คือแม่ช่วยกันทำงานแม่ลงคลิปลูกถ่ายรูป
แม่ลอง
วาง
สว่างแล้ว
ระวังแล้ว
เน้นยิ่งสว่างยิ่งกลัว
ใจเห็นความจริงแล้วเร็ว
อ่ะอ่ะอ่ะ
ตายแล้วอ่ะ
ไม่ได้
อ่ะแล้วไปความจริงแล้ว
เออเร็วเร็วเร็ว
อ่ะเอา
จะได้ใส่แว่นนะ
แว่นแว่นแว่น ไปถ่ายได้เยอะเลย
มาถ่ายรูปมั่งดีกว่า
ขายเป็นขาย
อ้าวหลังแกเอาแฟดออก
เน้นเมื่อวานเพื่อนสนิทพี่หลังสวยไหม
น้อยสว่างแล้ว
น่ารักนะ
เฮีย
เหมือนกันนะพี่หลัง
นั่นไง นั่นไง
พี่หลังนะ
เจอกันนานยัง
5 ปีแล้ว
ฮะ
อ่ะ
ฮะ
5 ปี
จริงดิ
ที่รู้จักกันมา5 ปีแล้ว
เยียบมาหน่อยให้ออก
เป็นเพื่อนที่ทำงานเก่า
เป็นเพื่อนกันเหรอ ไม่เห็นรู้เลย
อ้าว
เอา
เอา
ผมจะบอกทำไม
จะบอกทำไมเอ้า
ไม่เพิ่งคบเป็นแฟนได้ไม่ถึงเดือนมั้งอย่ามา
อ๋อ
เออเพิ่งไม่รู้จัก
เออ
อ๋อรู้จักมา 5 ปี
กันเป็นเพื่อนกันเฉย
อ่ะใครใคร
อ๋อเป็นเพื่อนกันมาก่อน
เป็นเพื่อนนิดกันแหละ
ๆใช่
ผ่านโอ
ก่อนนั่นแหละ
ถ่ายคลิปสมควรถ่ายคลิปไว้
เค
นี่เขา
ถ่ายคลิปไว้ให้
ถ่ายแล้ว
ว่า
พี่บีดูอะ
พี่บีน่ารักนะคะเพราะว่าแบบ ดูแบบน่าจะเข้ากันได้ รู้ลักษณะนิสัยตรงกันอะไรอย่างเงี้ย
หนูแป๊บเดียวรู้หน่อย
ง่ายๆ ไม่ใช่ดูหน้าแล้วแบบ
เออเขาดูซื่อ
แบบ
นะเห็นหน้าปุ๊บรู้หมดเลย
เนาะแบบ
ๆใช่
เขาเรียกว่าอะไรเหรอเรียบง่ายๆแบบไม่อะไรมาก
พี่น้อยหนูขอโทษนะ
เสียงอะไรนะ
วางได้พอดีเลย
พี่เขาก็ชมเม
ไก่เสียงไก่
รักกันนานๆนะคะ
เออ ตายแล้วพี่หลัง
แต่คนตายนี่เกิน
นี่เนทต้องชวนมาตามเนทด้วยอย่างนี้
มาตามเน็ตด้วยนะคะ
ให้มาด้วยกันเดี๋ยวให้หลังหาย
ให้มาด้วยกัน ให้มาด้วยกันนะคะ
ใช่เดี๋ยวพี่ลัง
ในคลิปมีแต่เสียงพี่จอย
ลบออก
เหมือนเป็นเสียงภาคพี่จอยเหมือนเป็นเสียงภาคเลยอะ
คอยบอกไง
บอกบทอยู่เนี่ย
คอยบอกหมดคอยบอกสคริปต์อยู่ แต่คน
เป็นห่วง
แต่เมื่อ
ก็ไม่เร็ว
วานพี่บีก็ชมว่าเนี่ยน่ารัก
มัน
ป้ายน้องป้ายสูงเกินไปแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่พี่ก็ชม
เราเจอกันบ่อยๆนะคะ
ไปขอถ่ายรูปเลยเห็นไหมเจอปุ๊บขอถ่ายรูปเลยเห็นไหม
สูงเนอะสูง
เบลอหมดเลย
สูงเท่าพี่หลังใช่ไหม
สูง165
ฮะ
สูง165
เออสูงกว่าเนทสัก 2-3
2 เซน
ได้ยังเอาอีกเลยเลยอยู่ตรง
เซนน่ะ
น่าบัวแล้วแม่
นี้เลย
โอ้ลูกแตกเลยลูกสวย
เนทสูง
ไม่สวยอะ
นี่ความจริงแล้วสูงแค่ 159เอง
อ๋อ เราอยู่เนินเวอร์
โอ้โหก็163
ใช่
159 เนี่ยนี่สูงกว่าตุ๊กกี้แค่ไม่กี่เซนเองนะ
เนทโกงความสูงปะเนี่ย
มันบัวขนาดนั้น
4เซนเองเหรอ
อันนี้
ตัดทิ้ง
เอาตุ๊กกี้เลยเหรอ
ดูคนที่สาม
มันได้เรื่องพร้อมลง
ในรุ่นน้องพี่สูง150
ตายละ
เซนพอดีเป๊ะเลย
โอ้แต่ตัวเล็กจริงนะ
รูปนี้ ลงมาเลย
จอยลงไปยังพี่ยังไม่ได้ลง
150เซนตอนนี้อยู่ปไหนอะ จำได้ว่า144เนี่ยตอนนี้อยู่ป.3
โอ้สูงเร็วเนาะ โตขึ้นยาก
เราก็อยู่เลย
ไม่แต่มันมีช่วงสูงไงปีกว่าก็สูงขึ้นมาเป็น10 เซนแล้ว
ผู้หญิงก็โตเร็วสูงช่วง
ผู้หญิงก็สูง
โอ้ได้ดีใจตายตอนประมาณนี้อยู่ม
ประถม แล้วก็หยุดใช่ไหม
แล้วก็หยุดเลย
ลิ้มมาหยุดทำไมก็ไม่รู้เนี่ยตอนม
ช่วงประมาณม
น้ำสูงกว่าแล้วอ่ะ
.3 โอ้ยไอ้น้ำเนาะ
นั่นแหละ
ผู้ชายอ่ะ
ไอ้น้ำมันกินนมเหมือนน้ำนี่
สูงกว่าพ่อด้วย
ไม่รู้มันเอากระดูกกับสงสัยมันเอากระดูกทั้งบ้านรวมกันนะในน้ำอ่ะ
น้ำได้ปู
ทิ้งไว้น้ำเยอะ
น้ำได้ปูมาหรือเปล่า
เออใช่ เกิดก่อนทิ้งไว้เยอะ
เป็นผู้ชายไหมมันเป็นผู้ชายไง
หรอทำไมพ่อไม่เห็นมีเลย
ไม่เกี่ยวเออ
มันมีกรรมพันธุ์สูงอยู่
อ๋อแต่มันสูงมันตา
ใช่ไหมมันตา
พ่อเนทว่าพ่อ
ไม่แต่ทำไมเดี๋ยวดูน้องปายดิ
อืม
เออแม่เขาสูงว่ะ
น้องปายบอกน้องปายตัวเล็กที่สุดแล้วใช่ไหม
ตรงนี้บ้างตรงนี้บ้าง
เออ
กับถ้าไปเทียบกับญาติคน
ฮะพี่จอย
มองมาข้างหน้า
อื่นอ่ะ
มาตัวเล็กเข้ามาข้างหน้านี้
อ๋อใช่ญาติเขามีแต่
เออญาติคนอื่น
หนูเข้ามานี่หนู
สูง
สูงกว่านี้อีก
ตัวเล็กหนูตัวเล็กกว่าพี่เนจะเลิกไป
ขายาวๆทั้งนั้นใช่ไหม
ตระกูลนี้นั่งแบบนะ
เออหุ่นแบบ
แบบไหน
ให้ไปผ่าตัดเปลี่ยน DNA มาหน่อยนึงเอาเฉพาะความสูงมา
ขอสักเสี้ยวหนึ่งเถอะ
กด
ก็ต้องแต่งหน้านิดนึง
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปกันนี้
จะถ่ายชัดไหม
จะแต่งหน้าตอนไหนเหรอ
ไปถ่ายรูปไปแต่งตัวเหมือนกันเลย
คือไลติ้งเพิ่งมา